ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า ห้องคลอดหมายเลขสาม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบห้า ปีก่อนค่ะ ราวๆปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่โรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร ขออนุญาตไม่แจ้งชื่อโรงพยาบาลโดยตรง เพื่อความเป็นส่วนตัวของบุคลากรที่เกี่ยวข้อง โรงพยาบาลแห่งนี้ แม้จะไม่ใหญ่โต แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด และการดูแลที่อบอุ่น อย่างไรก็ตาม มีเรื่องเล่าที่ถูกซ่อนอยู่ในหมู่เจ้าหน้าที่ จากรุ่นสู่รุ่นมานานหลายปี เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นในห้องคลอดหมายเลขสาม ซึ่งปัจจุบันไม่มีการใช้งานแล้ว ฝน พยาบาลวิชาชีพ อายุ ยี่สิบแปด ปี เพิ่งย้ายมาประจำที่นี่ได้ไม่ถึงเดือน หมอเม สูตินารีแพทย์หญิง เป็นคนในพื้นที่อายุ สามสิบห้า ปี แนน หญิงตั้งครรภ์วัย สิบเก้า ปี ที่เพิ่งมาคลอดก่อนกำหนดโดยไม่ได้นัดหมาย คืนวันพฤหัสที่ สิบสอง สิงหา เวลา ยี่สิบสามจุดสี่ห้า นาฬิกา ฝนได้รับโทรศัพท์ด่วนจากห้องฉุกเฉิน ว่ามีเคสหญิงตั้งครรภ์เจ็บท้องคลอดอย่างรุนแรง ถูกส่งตัวมาจากตำบลบ้านดง ฝนจึงรีบพาผู้ป่วยไปยังห้องคลอดหมายเลขสาม ซึ่งในขณะนั้นห้องคลอดหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองกำลังปิดทำความสะอาด เนื่องจากเคสก่อนหน้าเพิ่งเสร็จ เมื่อพาขึ้นเตียง ฝนเริ่มตรวจครรภ์ พบว่าเด็กในครรภ์มีสัญญาณชีพที่อ่อนมาก แต่ผู้เป็นแม่ยังรู้สึกตัวดี หมอเมย์รีบตามขึ้นมาสมทบทันที แนนกระซิบเบาๆ ขณะที่หอบหายใจจากความเจ็บปวดว่า หนูรู้ว่ามันยังไม่ถึงเวลา แต่มันดิ้นแรงมากเมื่อตอนเย็น แล้วอยู่ๆก็หยุด หนูได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูว่า ลูกจะมาแทนที่แล้วนะ หมอเมย์มองหน้าฝนด้วยสีหน้าแปลกใจ ฝนรู้สึกเหมือนอุณหภูมิในห้องลดลงทันที เมื่อทำคลอดในเวลาเที่ยงคืนสิบสองนาที เด็กทารกคลอดออกมาแล้ว แต่ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการขยับตัว หัวใจหยุดเต้น ฝนพยายามปั๊มหัวใจเด็ก แนนพูดเสียงแผ่วเบาว่า หนูฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดคลุมคลอดเก่าๆ เดินเข้ามาในห้องนี้ บอกว่า ขอแลก หนูไม่เข้าใจ ไม่ถึงสิบนาทีหลังคลอด แนนก็สิ้นลมหายใจ แม้พยายามช่วยสุดความสามารถแล้วก็ตาม หลังจากเหตุการณ์นั้น ฝนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เธอได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆทุกครั้งที่เดินผ่านหน้าห้องคลอดหมายเลขสาม เมื่อเล่าให้แม่บ้านรุ่นเก่าฟัง แม่บ้านเพียงพยักหน้าแล้วพูดว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรก มีเคสคลอดในห้องนี้เมื่อเจ็ดปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งชื่อยุ้ย เสียชีวิตทั้งแม่และเด็ก เพราะขาดออกซิเจนระหว่างคลอด ว่ากันว่า ยุ้ยไม่ยอมไป เธอรอใครสักคนมาแทน ฝนขนลุกทันที แต่เรื่องก็เงียบไป จนกระทั่งสามเดือนต่อมา คืนหนึ่ง ฝนเห็นแนนยืนอยู่ปลายเตียง ใบหน้าซีดเซียว แต่ยิ้มอย่างสงบ พี่ฝน ขอบคุณนะคะ ที่อยู่กับหนูวันนั้น ผู้หญิงคนนั้น เธอไม่มาแล้ว ฝนสะดุ้งตื่น พร้อมกับความรู้สึกเบาสบาย เช้าวันนั้น เธอได้รับข่าวจากหมอเมว่า โรงพยาบาลได้รับคำสั่งให้ปิดห้องคลอดหมายเลขสาม และเปลี่ยนเป็นห้องสต็อกยา หมอเมติดพูดตลกว่า ดีแล้วล่ะ ห้องนั้นอยู่ๆก็เย็นผิดปกติทุกวัน คนไข้ก็บ่นฝันแปลกๆกันตลอด ฝนยิ้ม แต่ไม่ได้พูดอะไร แต่ก่อนกลับบ้าน เธอเดินไปยังห้องคลอดหมายเลขสามเป็นครั้งสุดท้าย แสงไฟหน้าห้องกระพริบ มีเสียงกระซิบผ่านลมลอยมา ขอบคุณที่มารับช่วงแทน ฝนมองไปรอบๆห้อง ไม่มีใครอยู่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือน เมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ